คอมเมนต์ชาวลาวซัดประธานสมาคมมวยลาว หนุนเขมรจัดกุนขแมร์เย้ยมวยไทยของปลอม เป็นดราม่าข้ามชาติกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ กับซีเกมที่กัมพูชา พยายามดันกุนขแมร์ลบชื่อมวยไทย โดยล่าสุดประธานสหพันธ์มวยลาว ได้ออกมาพูดถึงมวยไทยว่า บิดเบือนใส่ร้ายกุนขแมร์ของกัมพูชา และไม่สนว่า IFMA จะขู่แบน แถมยังเย้ยว่ามวยไทยเนี่ยเอาแต่โม้ว่าจะได้บรรจุแข่งในโอลิมปิก จนประชาชนชาวลาวหลายคนต่างไม่เห็นด้วยกับการกระทำของประธานสหพันธ์มวยลาวคนนี้ โดยมองว่าลาวสร้างศัตรูกับไทยเพื่อเอาใจกัมพูชาทำไม ทั้งที่กุนขแมร์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศลาวเลย ทำไมต้องออกตัวขนาดนั้น แต่ก็ยังมีคนออกมาแฉว่าการที่ประธานสหพันธ์มวยลาวออกมาซัดไทยขนาดนี้ เพราะได้รับการแต่งตั้งจากกัมพูชาให้เป็นรองประธานกุนขแมร์สากล รวมทั้งก่อนที่จะออกมาให้สัมภาษณ์ นายฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้บินไปเจรจาทำข้อตกลงบางอย่างกับทางประเทศลาว เรามาฟังประธานสหพันธ์มวยลาวพูดถึงไทยก่อนละกันนะครับ โดยนายสายสมรไซยสอนคนนี้มีศักดิ์เป็นหลานชายของจูมาลีไซยสอน อดีตเลขาธิการใหญ่ของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว และประธานประเทศสปป.ลาว ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานสหพันธ์มวยลาว ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามวยลาวและกุนขแมร์นั้นคือศิลปะการต่อสู้แบบเดียวกัน แต่กลับถูกประเทศไทยบิดเบือนใส่ร้าย ที่สำคัญทางกัมพูชาได้ยื่นเรื่องปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยแล้ว โดยผ่านการรับรองของยูเนสโก แต่พอไปดูมวยไทยที่ประเทศไทยก็ยื่นไปเช่นกัน แต่ก็โดนยูเนสโกปฏิเสธ ดังนั้นให้คิดดูแล้วกันว่าใครคือของปลอม ใครของแท้ ซึ่งอันที่จริงแล้วการแข่งขันกุนขแมร์ใน seagame ครั้งนี้ เราเน้นไปที่ความสามัคคีของ 11 ชาติอาเซียน ไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะด้วยเหรียญทอง ประธานสหพันธ์มวยลาวยังให้สัมภาษณ์ต่ออีกว่าในส่วนประเด็นที่สหพันธ์มวยไทยนานาชาติหรือ IFMA ข่มขู่ว่าชาติใดส่งกีฬาต่อสู้กุนขแมร์แล้วจะแบนไม่ให้ส่งแข่งขันมหกรรมกีฬาทั่วโลกนั้น มีการระบุว่า IFMA ไม่มีสิทธิ์ห้ามไม่ให้ชาติอื่นร่วมการแข่งขัน เพราะเป็นเรื่องของรัฐบาลแต่ IFMA คือเอกชนจะมาสั่งแบนอะไรแบบนี้ไม่ได้ และทางลาวจะส่งร่วมแข่งขันกุนขแมร์อย่างแน่นอน นี่ไม่ใช่เรื่องธุรกิจ แต่เป็นเรื่องความสามัคคี เมืองไทยเป็นแบบนี้เน้นแต่เรื่องธุรกิจจึงเกิดปัญหาขึ้น พร้อมตำหนิประเทศไทยด้วยว่าเก่งเรื่องการโฆษณาจะผิดจะถูกก็พูดกันไปโดยไม่รับผิดชอบ อีกเรื่องคือการที่บอกว่ามวยไทยได้เข้าสู่โอลิมปิกปี 2028 แล้วนั้น แต่รายชื่อกีฬาที่ถูกบรรจุยังไม่เห็นมีมวยไทยเลย อีกทั้งประเด็นเรื่องการลอกกติกามวยไทยนั้น ลาวเองก็มีกติกาและระเบียบการแข่งขันเป็นของตนเองที่รัฐบาลลาวรองรับเช่นกัน ประธานสหพันธ์มวยลาวได้โอ่ถึงการแข่งขันกุนขแมร์ในซีเกมครั้งนี้ว่า เรื่องซีเกมที่บรรจุกุนขแมร์นั้นไม่ต้องห่วงว่าชาติสมาชิกจะไม่พอ ล่าสุดยืนยันว่ามีกัมพูชา ลาว เมียนมา ฟิลิปปินส์ เวียดนาม อินโดนีเซีย และมาเลเซียเข้าร่วมแล้ว และหากว่า IFMA ของไทยแบนไม่ให้นักมวยลาวเข้าไปชกที่ประเทศไทยนั้นไม่ได้ เพราะ IFMA ไม่ใช่หน่วยงานรัฐบาล แล้วหากต่อไปรัฐบาลลาวจะห้ามไม่ให้นักมวยไทยไปชกที่ลาวด้วยจะทำอย่างไร ซึ่งก็มีข่าวออกตามมาอีกว่าทางประเทศลาวเนี่ยจะส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันกุนขแมร์ถึง 6 รุ่น และได้ตั้งเป้าว่าจะได้ 2 เหรียญทองจากการลงแข่งกุนขแมร์ในซีเกมครั้งนี้ หลังจากนั้นก็มีการออกมาแฉว่าทางกัมพูชาเนี่ยเพิ่งแต่งตั้งนายสายสมรไซยสอนประธานสหพันธ์มวยลาว เป็นรองประธานมวยกุนขแมร์สากลได้ไม่นานมานี้เอง รวมทั้งรับรองสหพันธ์มวยลาวแห่งชาติเข้าเป็นสมาชิกสหพันธ์มวยกุนขแมร์สากลอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว และเมื่อข่าวประธานสหพันธ์มวยลาวให้สัมภาษณ์โจมตีไทยได้แพร่ออกไปนะครับ ก็มีชาวลาวด้วยกันที่ไม่เห็นด้วยได้ออกมาแฉว่าพวกสหพันธ์มวยลาวนี่แหละตัวดี เห็นนักชกลาวไปชกอยู่ไทยก็พยายามสกัดกั้นเขา เพราะรายได้ไม่เข้าตัวเอง สมาคมจะหาเงินซื้อนวมให้นักมวยยังยาก เจอแบบนี้ก็คือเข้าแผนพอดี เพราะไทยจะแบนนักมวยที่เข้าแข่งกุนขแมร์ตอนลาวจัดซีเกมก็ยังใช้ชื่อว่ามวยไม่มีคำว่าลาว ถ้าเขมรอยากจัดก็ใช้คำว่ามวยตามหลัก seagame แค่นี้ก็จบสวยงามแล้ว และก็มีคอมเมนต์จากไทยไปคอมเมนต์ต่ออีกว่าที่มันออกมาให้ร้ายโจมตีไทยแบบนี้ เพราะสมาคมมวยลาวมันแค้น เคยมีแผลจากไทยเมื่อครั้งที่ลาวเป็นเจ้าภาพ seagame ปี 52 เพราะลาวในฐานะเจ้าภาพเปลี่ยนชื่อกีฬาจากคำว่ามวยไทยเป็นมวยลาว แต่ถูกไทยประท้วงเลยตัดเหลือแค่คำว่ามวย ก่อนหน้านี้กีฬามวยไทยในซีเกมมีจัดมาทั้งสองครั้ง ครั้งแรกที่ฟิลิปปินส์ใช้ชื่อว่ามวย ครั้งต่อมาใช้ชื่อว่ามวยไทยเพราะจัดที่ไทย แล้วก็ตามด้วย seagame ที่ลาว สมาคมลาวแค้นที่ไทยเคยลบเหลี่ยม ทั้งที่ลาวเป็นเจ้าภาพ พอครั้งนี้เขมรเป็นเจ้าภาพก็เลยถือโอกาสรุมตีกินไทย แบบแสบซวง เป็นไงล่ะ เพื่อนบ้านที่แสนดี เป็นมิตร เป็นบ้านพี่เมืองน้อง คำพวกนี้คงใช้ไม่ได้อีกแล้วในยุคสมัยนี้กับคนพวกนี้ ไทยเราต้องมีสติ สามัคคีรักกันไว้เถิดคนไทย เพราะมีแต่คนอิจฉาและจ้องจะเหยียบหัว อยากเห็นเราล้ม ล่าสุดสื่อต่างๆ ทั้งลาวและกัมพูชาได้ประโคมข่าวประธานสหพันธ์มวยลาวให้สัมภาษณ์โจมตีไทยออกไปอย่างโหมกระหน่ำทั้งยิงแอดให้เกิดการมองเห็นเหมือนตั้งใจจงใจประจานไทยว่าไปบิดเบือนใส่ร้ายโจมตี ทั้งที่จุดเริ่มต้นคือมวยไทยถูกเคลมว่าขโมยของกัมพูชามา และไม่เคยพาดพิงถึงประเทศลาวเลยแม้แต่น้อยจนทางเพจลาวมองไทยได้แชร์ข้อมูลพร้อมโพสต์ข้อความถามว่าตอนเช้าไทยข้ามไปให้บริการรักษาฟันให้ฟรีที่ประเทศลาว ตกเย็นมาประธานมวยลาวให้สัมภาษณ์สื่อโจมตีไทย พร้อมเข้าข้างเขมร ไทยไม่น่าข้ามไปรักษาปากและฟันให้เลยจริงๆ รักษาปากให้เอามาใช้ด่าตัวเองแท้ๆ รวมทั้งอีกหลายโครงการที่ประเทศไทยมักจะช่วยเหลือประเทศลาว และมองว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ดีมาตลอด ซึ่งก็มีหลายคนที่เข้าไปคอมเมนต์ว่าผมพยายามจะแยกให้ออกนะ กับการกระทบกระทั่งกันระหว่างมวยกับการช่วยเหลือ แต่บางทีก็แอบคิดว่าเขารักเราเหมือนที่เรารักเขาหรือเปล่า ในขณะที่ชาวลาวเมื่อเห็นข่าวประธานมวยลาวของประเทศตัวเองให้สัมภาษณ์โจมตีไทย ต่างพากันคอมเมนต์ไม่เห็นด้วย แต่ชาวกัมพูชากลับพากันสะใจ โดยคอมเมนต์ชาวกัมพูชาบอกว่าประเทศแถบนี้เขารู้กันหมดว่าไทยเนี่ยชอบเอาของคนอื่นมาเป็นของตน เป็นประเทศที่คบหาไม่ได้ จอมหลอกลวง ถามหน่อยว่าเคยถูกกับประเทศที่อยู่รอบๆข้างไหม ชาวกัมพูชาอีกคนคอมเมนต์โอว่ากัมพูชากำลังเสนอกุนขแมร์เข้าบรรจุเป็นกีฬาในโอลิมปิกนะ ที่ไทยโมว่าจะได้แข่งมวยไทยในโอลิมปิก มาดูแล้วกันว่าของใครเนี่ยจะได้บรรจุก่อนกัน ในขณะที่ชาวลาวคอมเมนต์ตอบกลับประธานสหพันธ์มวยลาวว่าถ้ากระทบการท่องเที่ยวของลาวใครจะรับผิดชอบ ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวจากไทยมาเที่ยวลาวเยอะมาก ประธานมวยลาวคนนี้ต้องออกมารับผิดชอบคำพูดของตัวเอง เพราะแท้จริงแล้วลาวกับไทยไม่ได้มีปัญหากัน และลาวควรวางตัวเป็นกลาง ไม่ใช่เลือกข้างสนับสนุนกัมพูชา ตอนให้สัมภาษณ์คุณบอกว่าจัดกีฬาเพื่อสร้างความสามัคคี แต่การโจมตีไทยแบบนี้มันสร้างความแตกแยกไปเรียบร้อยแล้ว แน่นอนครับ เมื่อข่าวประธานมวยลาวโจมตีไทยสักขนาดนี้ นักรบโซเชียลของเราก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน ต่างพากันยกกำลังไปโจมตี เป็นหัวหมู่ทะลวงฟันว่าประธานมวยลาวมีตอนหนึ่งพูดถึงเขมรได้ขึ้นยูเนสโก แต่ไทยไม่ได้ขึ้น ดูเอาว่าใครของจริงหรือของปลอม ถ้าอย่างนั้นมวยลาวก็เป็นของปลอมเหมือนกับมวยไทยสิส่วนของจริงคือมวยเขมรเท่านั้น สงสัยมวยลาวจะไม่มีแล้วถูกเปลี่ยนเป็นมวยเขมรแทน และหลายคนยังคอมเมนต์ไปในแนวทางเดียวกันว่า ต่อจากนี้ให้เลิกไปเที่ยวลาวสักพัก ให้เขมรกับลาวเขาเที่ยวกันเอง อุดหนุนกันเอง หนังไทยก็ไม่ต้องไปถ่ายทำที่นั่น เพราะเขาไม่ได้เห็นเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีอย่างที่เราคิดไว้ อีกคอมเมนต์บอกว่าที่อ้างว่า IFMA ขู่แบนไม่ได้ อันที่จริงแล้วเขาแบนได้ ทำไมเรื่องแค่นี้ประธานสหพันธ์มวยลาวถึงไม่รู้ งานไหนที่เขาจัดเองเขาแบนได้หมด ซึ่งต้องแยกให้ออกก่อนว่ามวยไทยที่ชกกันบนเวทีอื่นๆ เขาไม่ได้แบน แต่กับเวทีของสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ หรือ IFMA มันคนละเวทีกัน แต่ประธานมวยลาวกลับให้สัมภาษณ์โจมตีมั่วไปหมดงั้นแบบนี้ก็อย่าส่งนักมวยลาวมาต่อยในไทย ไทยก็ไม่ต้องไปชกที่ลาว ต่างคนต่างแยกจัดกันไป คอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันครับ คอมเมนต์นี้บอกว่ารู้สึกมาตลอดว่าไทยลาวเราคือพี่น้องกัน ผมก็อยู่อีสาน พูดภาษาใกล้เคียงกัน เจอพี่น้องคนลาวที่มาเที่ยวหรือทำงานที่ไทยก็จะดีใจมากคุยกันง่าย เข้าใจกันง่าย เรื่องกฎหมายในไทยเกี่ยวกับแรงงานก็เคยช่วยพาไปทำให้ตั้งหลายคน แต่พอทางสมาคมมวยลาวประกาศข่าวใหญ่ และพูดแบบนี้ รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดผิดและคิดไปเองตลอดเลยหรือเปล่า ที่ว่าคนลาวกับคนไทยคือพี่น้องกันจริงๆมากกว่าประเทศอื่น ถ้าจะร่วมกุนขแมร์ก็เข้าร่วมไป พี่น้องไทยไม่เคยว่าและไม่เคยแซะหรือต่อว่าลาวเลยแต่สมาคมมวยลาวไม่น่าออกมาพูดแบบนี้ มันทำให้คนอีสานแบบผมหลายๆคนรู้สึกไม่ดี ส่วนเรื่องที่เป็นประเด็นไทยกับกัมพูชา รู้สาเหตุแท้จริงหรือเปล่า ถึงออกมาพูดแบบนี้ เคยเห็นต้นโพสต์ของคนกัมพูชาที่เริ่มก่อนหรือเปล่า กัมพูชาไม่ได้ว่าแค่มวยไทย แต่ต่อว่าถึงคนไทยและวัฒนธรรมอื่นๆด้วย ทั้งคนไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก กัมพูชาก็จะเอาเป็นของตัวเองหมด ศิลปะการแต่งตัวประเพณีทุกอย่าง กัมพูชาก็จะเอาเป็นของตัวเองเช่นกัน ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือประเพณีและวัฒนธรรมร่วมกันจากหลายประเทศ แต่กัมพูชากลับต่อว่าไทยว่าไปเอาของกัมพูชามาทั้งหมด ถึงขนาดคนเมียนมายังออกมาช่วยไทยเลย ทั้งที่เมียนมาเป็นคู่ขัดแย้งกับไทยมาตั้งแต่ยุคโบราณแต่ถ้าเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้อง เขาก็จะออกมาช่วยไทยตลอด เหมือนกับคนอินโดนีเซียด้วย นึกไม่ถึงเลยว่าประเทศลาวที่เราคิดว่าคือมิตรที่ดีที่สุดจะมองข้ามคนไทยไปโดยไม่สนใจ ส่วนเรื่องใครคือต้นตำรับนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับองค์กรยูเนสโกเลย ถ้าจะเทียบประวัติความเป็นมาจริงๆ ลองไปหาดูในประวัติของเพื่อนบ้านเขตอาเซียนดูก็ได้ ไทยลาวอยู่คู่กันมามากกว่ากัมพูชาอีก สังเกตแค่ภาษาและประเพณีก็เห็นได้ชัดแล้ว ส่วนเขมรลองดูประวัติเขาดีๆ ที่จีนและฝรั่งเศส การจดบันทึกก็มี ลองทบทวนและคิดใหม่กับคำพูดประธานสมาคมมวยลาวอีกทีนะ ถ้าเน้นความสามัคคีคำพูดมันก็สำคัญ แต่ถ้าคิดว่าดีแล้วและเลือกที่จะโจมตีไทยไปส่งเสริมกับกัมพูชา ก็ได้ ลาวก็มีสิทธิ์เลือก แต่บอกไว้ตรงนี้เลยว่าคำพูดของประธานสมาคมมวยลาวที่แถลงออกมา มันสร้างความขัดแย้งให้คนไทยแน่นอน เอาเป็นว่าดราม่าไทย ลาว กัมพูชา จะจบยังไงก็ไม่มีใครรู้ ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก